โอเคถ่ายแล้ว ครับ สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์นิ่มมานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ ปลูกพืชนะครับอ่าเป็นการปลูกพืชในกระสอบ ครับ มันก็จะใช้พื้นที่น้อยลง สิ่งที่เราจะใช้นะครับ จะมีขวดน้ำหกลิตรครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนั่นแหละ จะมีดินครับ มีปุ๋ย แล้วก็มีใยสังเคราะห์นะครับ ต้นไม้ที่จะปลูกอะไรก็ได้ครับ ที่คุณจะปลูก เช่น พวกพืชผักสวนครัว อ่า ในส่วนตัวนี้คุณอยากปลูกตัวไหนก็สามารถปลูกได้ ขอแค่ไม่ใช่ไม้ยืนต้นใหญ่ๆก็พอละ ครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็เจาะ แต่ว่าไม่ ไม่ต้องถึงขนาดแบบกรีดเยอะๆนะ แค่เจาะให้ประมาณรอยมีดเฉยๆครับ หรืออาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ นะครับ ส่วนในช่วงถัดมาก็คือ อ่า ใยแก้วครับที่เรามี เราจะใช้ใยแก้วเนี่ยครับ ยัดเข้าไปเพื่อที่ว่าให้น้ำเนี่ย มัน ค่อยๆซึมออกมาครับ เวลาเราเติมน้ำลงไป ครับ ในส่วนตรงนี้เราจะเป็นการผสมปุ๋ยครับ เรา ใช้เป็นใบไม้ครับ ใบไม้ที่มีอยู่ หรือว่าเราอาจจะซื้อพวกใบก้ามปูอะไรพวกนี้ครับ มาผสมกับดินนะเป็นปุ๋ย นะครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพเราก็จะ คลุกๆครับ ผสมกันแอบส่วนตัวตรงเนี้ยมันหมักไปแล้วในระยะหนึ่งนะครับ มันสามารถใช้ได้เลย ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเราเอาขวดที่เจาะแล้วก็ยัดใยแก้วมาใส่ไว้เนี่ยในกระสอบปุ๋ยเนี่ยให้ อยู่ประมาณกึ่งกลางครับ เราใส่ดินไปแล้วนะ แล้วเราก็ใส่ อันนี้ก็คือเราหลังจากที่เมื่อกี้เราเอาขวดใส่ไปนะครับ เราก็ ตักปุ๋ยที่เหลือเนี่ยใส่ไปครับ ให้เกือบเต็ม ให้เกือบเต็มนะ ไม่ต้องถึงกับเต็มมาก ให้แค่เกือบเฉยๆ ครับ พอเราใส่เกือบเต็มเนี่ย มันจะได้ประมาณนี้ ให้เหลือตัวคอขวดขึ้นมา เวลาเราใส่น้ำ เราก็จะได้ใส่น้ำไปตรงกลางครับ ไม่ต้องคุยอะไรเยอะ แล้วเราก็เจาะรูตรงกระสอบครับ ให้ น้ำเนี่ยมันซึมออกมานะครับ ให้น้ำมันซึมออกมา ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการ โรยครับ ก็แค่โรยเมล็ดเฉยๆนั่นแหละครับ เอ่อ หรือเมล็ดบางตัว อ่า อาจจะเพาะมาก่อนแล้วก็มา ขุดๆนะใส่ลงไปก็ได้ครับ ครับ เมล็ดพันธุ์ก็แล้วแต่จะเลือกเลยครับ ว่าจะเลือก อ่า เมล็ดพันธุ์ชนิดไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักขม นะครับ ในคลิปจะมีผักขมพริก แดง อ่า น่าจะเป็นพริกแดงนะ ถ้าจำไม่ผิดครับ แล้วก็มีกะเพราแดงครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับ มีไม่เยอะ เรา ก็ยัดเม็ดไปตรงที่เราเจาะรูด้วย นะครับ เพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆซึมออกมาครับ เราก็มาดูที่หลังว่า น้ำหมดหรือยัง แต่ว่า ถ้าเราเจาะน้อยมันก็จะอยู่นานนะครับ แต่ถ้าเจาะน้อยก็ดินมันก็อาจจะแห้งนะครับ อ่า จริงๆเนี่ย ตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ หลักๆมันก็จะมี อ่า คร่าวๆราวๆเท่านี้ครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะครับ หลักๆก็ทำแค่นี้ครับ ทุกๆอย่างเราก็ทำให้มันเหมือนๆกัน นะครับ มันก็ทำเหมือนกันอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า เราก็ปลูกในกระสอบเหมือนกันครับ ลูกค้า <laughs> ขอโทษครับ ไม่ใช่ลูกค้า อ่ะ ต้องมันเคยชินครับ ผมทำงานบริการเยอะ ก็ในส่วนตัวนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นโหระพานะครับ พวกพืชที่แบบมันต้นเล็กๆ ต้นไม่ใหญ่มาก ผักกาดหอมนี้ก็น่าจะได้นะครับ อ่า ก็ดูกันนะครับ ก็มันก็จริงๆไม่มีอะไรครับ เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายครับ กระสอบนี้น่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พวกเมล็ดพันธุ์สามารถหาได้ตามพวกร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปครับ หรือว่าบางทีเนี่ย ร้านเครื่องเขียนบางร้านก็มีขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่หาซื้อได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งถ้าเราปลูกเองเนี่ย มันออร์แกนิกครับ ประหยัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อีกอย่างเนี่ยลดเรื่องรดน้ำเนี่ย เราตัดปัญหาเรื่องรดน้ำแหละ เพราะว่าเรามีขวดน้ำเจาะรู อ่า มันก็ค่อยๆซึมออกมา และด้วยความที่มันมีใยแก้วเนี่ย ทำให้มันซึมออกมาได้ง่ายครับ เพราะว่าถ้าเราเจาะ เจาะรูเฉยเราเทน้ำไปปุ๊บ น้ำมันก็ออกมาแหละ ออกมาหาดินครับ ดินชื้นเกินไป รากเน่า ตายครับ อ่ะ เราจะมาดูครับ นี่หลังจากผ่านไปสามอาทิตย์ อ่ะ สาม ประมาณสามอาทิตย์ครับ ก็ไม่ได้นับ ไม่ได้นับเวลานะ ราวๆประมาณสามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์นะครับ ก็เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว เพราะว่าในดินเนี่ยมีปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยสำคัญ ปุ๋ยสำคัญ ดินสำคัญครับ ถ้ามีแต่ดินไม่มีปุ๋ยพืชอาจจะโตช้าครับ อาจจะให้ผลผลิตช้านะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ย พอเราเหลือตัวคอขวดเยอะๆเนี่ย มันจะโผล่มาอย่างนี้ เราสามารถเอาน้ำเติมใส่ได้เลยนะครับ มันไม่มีอะไรยากครับ ทุกอย่างมันง่ายครับ มันง่ายหมดเลย มันอาจจะลำบากช่วงเตรียมอุปกรณ์นิดนึง แต่ว่าเนี่ยเราทำง่ายๆครับ เราใช้พื้นที่แค่กระสอบปุ๋ยเดียว กระสอบปุ๋ยเดียวนี่คือเล็กมากนะ สามกระสอบนี่ก็แค่เท่ากับเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับเก้าอี้เท่าโต๊ะตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ